เรียน เอฟ ซี ไลน์นี้แอดได้ นำเอาสิ่งดีๆมาฝากให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในไลน์นี้เป็นการให้ชมเหรียญรุ่นสองบล็อกน้ำกลวงพระอาจารย์ฝั้นอาจารโรปีศูนย์เจ็ดนะครับ ก่อนอื่นขอนำเรียนประวัติของท่านพระอาจารย์ฝั้นอาจารโรนะครับ พระอาจารย์ฝั้นอาจารโรหรือหลวงปู่ฝั้นอาจารโร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับ ละสังขารวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนนิกายของท่านนั้นสังกัดธรรมยุติกานิกายนะครับ หรือธรรมยุตนะครับ นิกายธรรมยุต ที่อยู่ของท่านก็คือวัดป่าอุดมสมพรพันนานิคม นะครับ สกลนครนะครับ ท่านอุปสมบทเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง พรรษาของท่านนะครับ จบท่านละสังขารนั้น ห้าสิบเจ็ด พรรษา ท่านเกิด วันอาทิตย์นะครับ ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน เก้า ปีกุลนะครับ ท่านเกิดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพัน สี่ร้อยสี่สิบสอง ดังที่นำเรียนนะครับ ที่บ้านม่วงไข่ ตำบลพันนา อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนครนะครับ หลวงปู่ฝั้นนั้นเป็นคนสกลนครโดยกำเนิด เป็นบุตรคนที่ห้าของ เจ้าชัยกุมารหรือเมาส์นะครับ ในตระกูลสุวรรณวงศ์ อดีตเจ้าเมืองพันนานิคมนะครับ พ่อของท่านนั้นเป็นเจ้าเมืองอดีตเจ้าเมืองนะครับ พันนานิคม มารดาของท่านท่านชื่อนางนุ้ย นะครับ มารดาของท่านชื่อนางนุ้ย พระอาจารย์ฝั้นครั้งวัยเยาว์มีความประพฤติเรียบร้อย นิสัยโอบอ้อมอารี ขยันหมั่นเพียร ขยันหมั่นเพียรนะครับ มีความประพฤติเรียบร้อย อดทนต่ออุปสรรค นะครับ ช่วยเหลือกิจการงานของบิดามารดา โดยไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก การศึกษาของท่านนั้นได้เข้าศึกษาชั้นประถมที่โรงเรียนวัดโพชัยบ้านม่วงไข่ และเข้าไปศึกษาต่อกับพี่เขยที่เป็นปลัดขวา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ช่วงนั้นทีแรกท่านอยากรับราชการนะครับ แต่ต่อมา ได้เห็นความเป็นอนิจจังของผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ จึงได้เปลี่ยนความตั้งใจและได้บรรพชาเป็นสามเณร ที่วัดพลทองบ้านบะทอง ซึ่งเป็นวัดมหานิกายของพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระนะครับ อ่า เป็นมหานิกายนะครับ ทานโทษนะ ต่อจากนั้นในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นี้ตอนสำคัญนะครับ ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ท่านได้ถวายตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ หรือหลวงปู่มั่นนะครับ และได้ ขอยติเป็นธรรมยุติกานิกายนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ที่วัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานี โดยมีพระธรรมเจดีย์จูม พันธุโลเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ อายุได้ ยี่สิบ ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดสิทธิบังคมตำบล ไร่อำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนคร โดยมีพระครูปล้องเป็นอุปัชฌาย์และเป็นผู้สอนการเจริญกรรมฐานตลอดพรรษาแรก ออกพรรษาแล้วท่านกลับมาพำนักที่วัดพลทอง ซึ่งมีพระครูสกลสมณกิจเป็นเจ้าอาวาสและวิปัสสนาจารย์นะครับ หลังจากนั้นพระภิกษุฝั้นอาจารโรออกจากธุดงค์และเจริญภาวนาในช่วงชีวิตบรรพชิตของหลวงปู่ท่านได้ธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อเผยแพร่ธรรมคำสอนจนกระทั่งเป็นที่นับถือศรัทธาของญาติโยม และได้รับครับรับได้รับการยกย่องว่าเป็นอริยสงฆ์องค์หนึ่ง ท่านมี ศิษย์ที่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหลายรูปนะครับ เช่น พระโพธิธรรมาจารย์เถระสุวัตสุวัจโจนะครับ สมเด็จพระอริยวังสา สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จสังฆราชนะครับอัมพรอัมพโรปัจจุบันนะครับก็เป็นลูกศิษย์ของท่าน ในการละสังขารนะครับวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ณ วัดป่าอุดมสมพรซึ่งถือเป็นอนุสรณ์สถานที่สำคัญของท่าน สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปีพรรษา ห้าสิบแปด นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงส่งน้ำศพนะครับ และพระราชทาน หีบทองประกอบศพนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จึงได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเพลิงศพเป็นการส่วนพระองค์ ในบริเวณที่ พระราชทานเพลิงศพของพระอาจารย์ฝั้น ได้มีการสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ฝั้นอาจารโร สูง ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า เมตร ลักษณะเป็นเจดีย์ปลายแหลม ฐานกลมขึ้นรูปด้วยกลีบบัวหุ้มฐานสามชั้น แต่ละกลีบ ตกแต่งด้วยกระเบื้องเป็นรูปพระอาจารย์ฝั้นพระอาจารย์ต่างๆนะครับ ภายในเจดีย์มีรูปปั้นพระอาจารย์ฝั้นถือไม้เท้าขนาดเท่าองค์จริง มีตู้กระจกบรรจุ เครื่องอัฐบริขารของท่านนะครับ พระอาจารย์ฝั้นอาจารโรนับเป็นพระอรหันต์นะครับรูปสำคัญของประเทศไทย และเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ นะครับเมื่อครั้งเป็นสามเณรนะครับ ตั้งแต่เป็นสามเณรนะครับ แล้วก็ตลอดจนการมาเป็นพระภิกษุท่านก็ได้มีวัดปฏิบัติอันงดงามนะครับวัดที่ท่านสถิตคือวัดป่าอุดมสมพรเหรียญนี้คือ เหรียญพระอาจารย์ฝั้นนะครับบล็อกน้ำกลวงรุ่นสองปีศูนย์เจ็ดนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนอาจารย์ฝั้นอาจารโรนะครับลักษณะใบหน้า ครับดูคมชัดมีรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมพอพลิกไปด้านหลังนั้นมีอักขระยันต์ จารึกอยู่นะครับและจารึกข้อความวัดบ้านนาหัวช้างสกลนคร รุ่นสองศิษย์ทอสร้างถวายนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไลฟ์นี้แอดขออนุญาตนะครับปิด stream เป็นวิดีโอนะครับและฝาก เอฟ ซี ช่วยแชร์ต่อและส่งต่อด้วยนะครับขอบคุณครับ